เพราะฉะนั้นกำลังบอกว่า ไอ้ที่บอกว่าแก้ในระบบไม่มีทางแก้ได้หรอกเพราะคนจนจะไม่สามารถเข้าถึงหนี้ในระบบได้เลย
โอ้ยเข้าไม่ได้หรอก คุณสรยุทธถ้าน้องไบร์ทถ้าแม่เอ๋เนี่ยนะถ้าเจ๊เอ๋เนี่ยนะ
ค่ะ
ย้อนเวลากลับไปได้จะตั้งใจเรียนเลย
ทำไมอ่ะ
จะตั้งใจเรียน จะตั้งใจเรียน
แล้ว
แล้วจะสมัครเป็นนายกรัฐมนตรีเลย
ทำไมอ่ะ
อ้าวแล้วเจ๊เอ๋นะเขา จะต้องไปบนบานศาลค่ะถ้าเกิดว่ามีไม่ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วไม่เอาแล้วไม่เป็นแล้วไม่อยากเป็นแล้วเป็นอะไรก็ได้ที่ จะมีอำนาจในกลุ่มเล็กๆสักหนึ่งกลุ่ม
อ่า อ่า
แล้วเจ๊เอ๋จะทำให้ดู ถ้าไม่เชื่อท้ามาเด็กแล้วเอาเอ๋ไปเป็นเด็กเนี่ยมาเลย จะทำให้ดูว่า
มา ว่าอะไร
จะทำให้ดูว่าการแก้หนี้นอกระบบเล็กๆทำไงอย่าเอาใหญ่นะทำไม่เป็นไม่ไหวขอเล็กๆขอในชุมชน
อืม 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 อืม
ขอในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งชุมชนเล็กๆ
อืม
เราเข้าไปเลย
เออ
ทำงานอะไรค่าใช้จ่ายอะไรลูกเรียนอะไรลูกกี่คนรายได้บ้านนี้มีกี่บาทแล้วใช้จ่ายกี่บาทมันเป็นยังไงนี่ตรงไหนยังไงเราเริ่มเล็กๆ
เออ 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 เออแล้วยังไงต่อ
เราเริ่มเล็กๆคุณจะไปอลังการงานสร้างคุณอย่าไปโชว์ผลงานใหญ่ๆจะโต
เออ เออ
เล็กๆสั่งเลย
เออ
ผู้หลักผู้ใหญ่สั่งมาเลยหมู่บ้าน มันต้องมีพ่อบ้านอยู่แล้วแต่ละหมู่บ้านอ่ะจริงปะล่ะ
เออ
ทำดิทำดิ เฮ้ยหมู่นี้มึงไปดูเลยลูกบ้าน ตอนเนี้ยอะไรกำลังอยู่ในช่วงอะไรนะ
เออ
อะไรนะที่เขาอะไรไอประชากรน่ะ
สำรวจประชากรสำมะโนประชากร
เขาเรียกไป อาจารย์ปจอะไรเนี่ย
เออ
พูดก็ไม่เป็นไง
เออ
นั่นน่ะ กำลังสำรวจ ฟังนะ
เออ
เขาทำนะ รายชื่อทุกปีบ้านเดิมๆชื่อเดิมๆคนเดิมๆนู่นนี่นั่นทุกสิ่งอย่างเดิมๆเดิมๆ
อืม อืม เออ
แล้วไอ้อีเนี่ยอีจนเนี่ย
คืออะไร
อันนี้
เอาใหม่เอาใหม่เจ๊เอ๋ไอ้ไง
ให้ โอกาสเขาบ้างดิให้โอกาสเขาบ้างดิ สำรวจอะตรวจสอบกันบ้างดิ
อืม
ไอ้ที่เขาทำส่งไปอะผู้ใหญ่อะตรวจสอบดิ ว่าที่มันทำส่งไปเนี่ย บ้านเดิมๆชื่อเดิมๆคนเดิมๆจนเหมือนเดิมได้แล้วได้อีกได้อยู่นั่นแหละได้อยู่นั่นแหละ ไอ้คนที่มันไม่ได้มันก็ไม่เคยได้เลยไง
เล่นเส้นเล่นสายกันในชุมชนว่างั้นเถอะ
นั่นน่ะเอามาเถอะพ่อแม่พี่น้องผัวลูกหลานเขยสะใภ้โอ้ยเอาละ พูดเยอะก็ไม่ดีพูดเยอะก็จะ เกรงใจคนที่รัก
คือกำลังบอกว่าถ้าจะแก้ปัญหาเนี่ยไปสำรวจอย่างจริงจังว่าใครเขาจนจริงๆใครเขาขาดโอกาสจริงๆไม่ใช่เอาแต่พวกพ้องตัวเอง แล้วก็หาทางแก้เขาให้เขามีลมหายใจอย่างที่บอก จะได้ไม่ต้องไปหากู้หนี้นอกระบบถูกไหม
ถูก
แต่ทุกวันนี้ไม่ได้ทำแบบนั้น
ไม่คุณไปเลย นางกอนะกอมี เยอะรายได้คุณ เท่านี้ รัฐบาล เอาไปหนึ่งก้อน 30,000 บาท สามบาทกำลังเขาส่ง ว่ากำลังเขามีส่ง เราก็ยอมรับสิจากที่ว่า เขามีกำลังเขามีรายได้วันละ500เขาส่งสักวันละ250เดือนหนึ่ง 7,500 โยนเงินให้ไปเลย 50,000 ไอ้ 30,000แล้ว 30,000น่ะคุณอย่าปล่อย คุณติดตามเขาดิ 30,000เขาทำอะไรเขาไปนั่งขายไอติม ทำโน่นทำนี่เพราะฉะนั้นเงิน 30,000มันจะงอกต้องจะส่งได้7,500 4-5 เดือน 30,000มา เขาไม่มากู้แล้วเขาไม่มากู้แล้ว ES ตกงาน
ทำระบบเหมือนรัฐบาลเป็นเจ้าหนี้เองว่างั้นเถอะ
รัฐบาลน่ะมีเงินเยอะแยะไอ้ตรงนั้นตรงนี้อะไรก็เอามาช่วยคนจนหน่อยเถอะ
อันนี้ถึงจะแก้ได้ว่าไม่อย่างนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าเข้าในระบบไม่ได้ก็ต้องไปวิ่งหานอกระบบและถึงเวลาเจ้าหนี้นอกระบบก็กลายเป็นผู้ร้ายอยู่เสมออย่างนั้นใช่ไหม
ถูก
ทีนี้เจ๊เอ๋ ถามตรงๆก่อนที่จะบอกว่ามาได้เลยนะใครเป็นลูกหนี้เจ๊เอ๋อยากให้ไปลงทะเบียนแล้วเกิน และจะไปเจอกันที่อำเภอเลย และจะได้บอกเลย เองจ่ายมาแล้วเท่าไหร่ เงินต้นเท่าไหร่ ถ้ามันเกินเงินต้นจบ แต่ถ้ายังไม่จ่ายครบเงินต้นเองเอาคืนไหมครบเจ๊เอ๋ท้าทายอย่างนั้นเลยถูกไหม
วางเลย คนที่เรียกไปอ่ะรับผิดชอบวางค้ำเลยค้ำก็ได้หรือสมมติว่าอ่ะคุณสรยุทธ เอาเงินฉันไป 10,000ให้ฉันมา400ค้างฉัน9ถูกไหมถูกไหมไม่คิดดอกไม่คิดดอกไม่คิดดอกเลย เอาไป10,000จ่ายมา100วันแรกที่ฉันหักไว้ คุณค้างฉัน9,600 ลงทะเบียนไปลงทะเบียนเลย คุณไบร์ทเรียกมาเคลียร์คุณไบร์ทเป็นเจ้าหน้าที่แล้วนะคุณไบร์ทเรียกมาเคลียร์
ค่ะ ค่ะ
เป็นอำเภอเป็นอำเภอในอำเภอ
คุณสรยุทธ์มาเคลียร์ อ่ะ
ค่ะ
คุณสรยุทธ์เคลียร์กับเอ๋เคลียร์กันคุณ
ค่ะ
อ่า
สรยุทธ์ไม่มีเงินจ่ายหรอก
อืม
คุณสรยุทธ์ไม่มีเงินจ่ายเอ๋ไม่เป็นไรเอ๋โอเค
อืม อืม
แต่ ทำสัญญาค่ะคุณไบร์ทค้ำประกัน ถ้าสรยุทธ์ไม่จ่ายไบร์ทจ่ายโอเคไหม อ่ะง่ายๆไงเจ๊เป็นคนคิดง่ายๆ
เออ จะช่วยอย่างนี้ไหม
อ่ะ
เออ
ทำให้เจ้าหนี้รู้สึก กูได้แน่ๆกูได้แน่ๆกูได้แน่จริงไหมล่ะในเมื่อคุณยังออกตัวมาแบบว่าจะแก้หนี้ระบบจะแก้นู่นแก้นี่คุณออกตัวแรงขนาดนั้น ก็ออกต่อไปดิช่วยกันดิช่วยเจ้าหนี้ก็ช่วยลูกหนี้ ในเมื่อไม่มีเงินก้อนมาให้เอาเงินก้อนธนาคารไม่สามารถออกมาให้ได้
อืม
ไม่เป็นไรสรยุทธเป็นเจ้าหนี้ เอ๋สรยุทธเป็นลูกหนี้
อ่า
นางเอ๋เป็นเจ้าหนี้คุณนายไป
อ่า
เอ๋ ละ300 บาท200 บาททุกวันครบถ้าไม่ชำระ นางไบร์ทเซ็นเลย ถ้าไม่ชำระนางไบร์ทต้องรับผิดชอบต่อนี่
เออ
อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าแก้หนี้นอกระบบ
แฟร์ไงเจ้าหนี้ลูกหนี้แฟร์ลูกหนี้ก็ดีใจรัฐบาลช่วยแล้ว รัฐบาลช่วยเจ้าดีใจ ทำกูแล้ว
อืม
อืม
เออเออ
กล้าเปล่ากล้าเปล่า
ไม่เจ๊ต้องไม่เอาดอกเบี้ยนะ
ไม่เอาหรอกโหเอาต้นก็พอแล้วเอาต้นก็ใช้ไม่หมดแล้วทุกวันเนี้ย
แค่เอาต้นไม้ครบก็ใช้ไม่หมดแล้วว่างั้นเถอะจะคุยนะเนี่ย
โอ้ ต้นก็ใช้ไปหมดแล้วเพราะจะเอ๋ววันวันหนึ่งจะใช้อะไรมีแต่ของกินฟรี
เออ
ไม่ได้ใช้เงินหรอกหาขายของได้หาเงินได้ โอ้ยอยากให้เปิดโอกาสลูกหนี้ที่มันอยากจะพูดอะว่าอีเอ๋เนี่ย เจ๊เอ๋วันนี้ไปทำอะไรนะโอ้ยเจ๊เอ๋พักมั่งนะหาเงินให้แต่ลูกน้องใช้ห่วย
อืม อืมไม่ทุกวันนี้เวลาปล่อยกู้อะถามตรงๆอ่ะก่อนหน้านี้เวลาปล่อยกู้คิดยังไง
คนมันเห็น โอ้ยเป็นเมียบัง ไอดอลไอ้บังคือไอดอล
ไอ้บังเคยได้เห็นมันตั้งแต่เด็กแล้ว
ไอ้ โหยกู้มันตั้งแต่ซื้อชุดนักเรียนนะเอาคิดดูขี่จักรยานตอนนี้มันขี่รถอะไรอ่ะ
เออเออ เออเออเออเอาวิธีการของการคิดดอกเบี้ยของปล่อยกู้ของเจ๊เอ๋ทำไงเอาพูดกันแฟร์
ตรงๆพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิม
ๆอืม
10,000ส่ง430 วันจบ หรือถ้าอยาก บางคนเขาอยากหมดไวอยากแบบไวๆอ่ะอยากล้มไวๆ
อืม
524 วันจบ มันจบไงมันต้องจบ
อืม เดี๋ยวผมคำนวณก่อน
ส่งแล้วจบ
เดี๋ยวคำนวณก่อนเจนเย็น
ร้อยละยี่ร้อยละยี่
ถ้าเกิด10,000 30 วันผ่อนส่งหัวจ่ายวันละ400เท่ากับ12,000ถูกไหม
ถูก
ก็เท่ากับ20%ต่อเดือน ถ้า524วัน500 5,000 5,000 12,000เหมือนกันแต่จ่ายมากกว่าแต่หมด24วันถูกไหม
24 วัน 10 12 วัน 13 วันมันล้มแล้ว
อืม
อืม
ไม่
มันจะต้องเอาเงินไปหมุนแย่บางคนน่ะ
เออ มันล้มแล้วคือ
เหมือนเจ๊น่ะเจ๊กู้ไอ้บางเจ๊ก็หมุนอย่างเงี้ยแหละ
มันล้มแล้วก็คือไปกู้วงใหม่มาจ่ายวงเก่า
กู้วงมาใช่ถูกเอาก้อนใหม่ไปปิดก้อนเก่าเหลือก็เอาไปทำทุนต่อ
เออ
บางคนมันหมุนไม่ทัน ค่าไฟมา ก็ขายของเอาไปได้10 วันค่าไฟมาอีกแล้วเจ๊ไม่มีค่าไฟ เอาอีกแล้ว
อืมอืม
แต่ส่วนมากอ่ะเจ๊จะไม่ค่อยให้หรอก
อืม
อยากให้มันเหลือเงินเยอะ
อืมอืมอืม
อืม
ๆจะบอกว่ามึงอดทนหน่อยอดทนอดทนจะบอกมันแบบเนี้ย
อ่าเจ๊20%ต่อเดือนนี่ผิดกฎหมายนะ
ผิด
ผิดนะ
เดี๋ยวก็มาจับอีก
นี่สารภาพหน้าจอแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็มาจับอีก
เออ20%เคยเก็บลูกหนี้ได้ครบไหม
โอ้ย ลูกหนี้ดีๆอ่ะมันก็มี
อืม
ลูกหนี้ที่เขาเอาไปต่อทุนทำมาหากินดีๆเขาก็มี แต่ว่าไอ้ลูกหนี้ที่มันโอ้ย
อืม
ไม่อยากพูดเลย
อืม อืมอืม
ไม่อยากพูดคำหยาบเลย
เออ
วันนี้หวยออกด้วย
อืม ทำไมหวยออกไม่พูดคำหยาบคืออะไร
หวยออกไม่ด่าคนไม่พูดคำหยาบถ้าถูกหวย จะเลี้ยงจะแจกข้าวสารแจกอาหารแห้ง
อ๋อจะพูดในสิ่งดีๆวันหวยออกใช่ไหม
จ้าแต่วันนี้ด่าไปซะแล้วไม่ซื้อแล้วหวยเลิกแล้ว
อ่า เอามีเลขอะไรดีอ่ะวันเนี้ย
ไม่มีเลขอะไรหรอกไม่บอกหรอกจะรวยคนเดียว
<laughs> นี่เอาย้อนกลับมา เจ๊เอ๋กำลังบอกว่าสมมติไอ้12,000เนี่ยแต่เงินต้น10,000ถูกไหม มันอาจจะผ่านมาแล้วเท่าไหร่ถ้าเกิดมีเจ้าหนี้ที่ไหนก็ตามเจ้าหนี้อย่างเจ๊เอ๋ยอมบอกเอาเงินต้นมา10,000ถ้าเองไม่มีจ่ายเองจ่ายมาสมมติจ่ายมาแล้ว1,000เหลือ
ถูก
9,000
ค่ะ
เองไม่มีจ่ายอ่ะอำเภอ เซ็นค้ำประกัน
นายอำเภอเซ็นค้ำประกันเลยมา
ขอแค่นี้ อันนี้แหละที่รัฐบาลจะช่วยแก้หนี้ได้ถูกไหมอยากไปทำ
ถูก เพราะว่าเจ้าหนี้เขาก็มีความมั่นใจไงว่าไว้กูเงิน10,000กูไม่สูญเปล่ากูได้คืนแน่ๆแม้แต่มันจะไม่ได้ดอกแต่กูได้คืนแน่ๆคืออีลูกหนี้ เอาดิก็ลองสักเคสไหมล่ะ
<laughs>
สักเคสใครจะกล้าเซ็นไหมอ่ะ มาเซ็นเลยเด้อ
ไม่กล้า ไม่กล้าผมยืนยันว่าไม่กล้า
โอ้ ไม่มีใครกล้าหรอกคุณสรยุทธใครจะกล้าเขาไม่กล้าหรอกเขาไม่กล้าใครจะกล้าเขาก็รู้อยู่ที่เจ๊เคยพูดไงว่าลูกหนี้อ่ะมันโกง
เออ อืม ไม่เจ๊ได้ยินข่าวใช่ไหม
ถ้ามันไม่โกงอ่ะที่เจ๊
เจ๊ได้ยินข่าวใช่ไหมบางทีใช้กู้30,000
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าจ่ายไปเกินกว่า30,000จ่ายไป80,000แล้วก็ยังเป็นหนี้อยู่30,000เหมือนเดิมเคยได้ยินข่าวไหม
อันเนี้ยควรแก้ค่ะอันเนี้ยควรแก้ค่ะทำได้ไหม ไม่ได้ท้านะแต่ที่ออกกฎหมายอันเนี้ยควรแก้ค่ะควรแก้โดยเร่งด่วนควรแก้มากๆเพราะว่าตัวเจ๊เองนะจะบอกให้
อืม
มันเป็นหนี้แบบเนี้ย มันเป็นหนี้แบบเนี้ยตั้งหลายเจ้า
อืม
ค่ะ
เจ๊เนี่ยใส่กางเกงเจเจ เสื้อยืด หอบไปนัดเจ้าหนี้มันหอบเงินไปเคลียร์ปิดให้มัน เพราะไม่งั้นมันส่งไม่หมด แต่เราจะไปช่วยมันได้ทุกคนไหม
อืม อืม
เราช่วยเฉพาะคนเลือกช่วยคนที่มันทำมาหากินจริงๆ
อืม
อืม
เจ๊ผ่านมาหมดเจ๊เจอมาหมดอีเรื่องพวกนี้เยอะ
อืม อ๋อมัน
แก้ตรงนี้แก้ให้ได้
ก็มีเจ้าหนี้ที่มันแย่อย่างนั้นจริงๆถูกไหม
มีแก้ให้ได้แต่แก้ไม่ได้หรอกเข้าไม่ถึงหรอกลึกๆอ่ะเขาใหญ่มาก
อ้าว ไอ้นี่แหละรัฐบาลเขาประกาศเป็นภารกิจเลยเขาจะไปแก้พวกเนี้ยถ้าเกิดไม่เคลียร์นะถ้าจ่ายไปหมดแล้วต้องจบถ้าไม่จบอีกเดี๋ยวดำเนินคดีตามกฎหมายเจ๊ไม่เคยได้ยินข่าวเหรอ
เคยได้ยินแต่แก้ได้ไหมล่ะ ได้ยินทุกวันนี้ก็ยังได้ยิน
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังได้ยินทุกวันนี้ในแชทก็มีนะ ทักแชท เจ๊ก็ด่ามันจังเลย
อืม
มึงรู้จักกูทางไหนโซเชียลอ๋อโซเชียลแล้วมึงทักยืมเงินกูเลยเหรอเจ๊ด่าเรื่อยแต่ทีนี้แบบว่าเราเข้าใจเนาะเขาบอกว่า
เออ
เป็นหนี้รายวันผมขายเสื้อผ้าเป็นหนี้รายวัน
อืม
ส่งมาเท่าไหร่อะไรแค่ส่งไม่หมดผมต้องการเงินก้อนไปปิด
อืม
เงินก้อนไปปิดคือ 20,000 30,000 แต่มึงกับกูรู้จักกันกูอยากช่วยมึงใจจะขาดแต่มึงกับกูไม่รู้จักกัน
อืม อืม
ของ5 บาท 10 บาทมึงก็ไม่เคยอุดหนุนกูกูไม่ช่วยแต่ถ้าเกิดมึงเป็นคนที่กูรู้จักคนใกล้ชิดเป็นลูกค้าเป็นอะไรกูที่ค้าขายกูแล้วไปเจอแบบเนี้ย
อืม
มึงเรียกเจ้าหนี้มา
อืม
ปิดให้อันนี้เรื่องจริง
อืม
มีปิดให้ทำให้อันนี้เรื่องจริง
อืม หมายถึงเจ๊เอ๋เคยช่วยที่ไปเจอเจ้าหนี้โหดจริงๆแบบนี้เจ๊เอ๋ถ้ารู้จักกันแล้วเห็นว่าเขาทำหมากินแล้วไม่เป็นธรรมก็เคยจะไปช่วยปิดให้ถูกไหม
จริง ปิดให้เลย
ไป
สมมติ
ปิดยังไงไปเคลียร์ยังไงแบบเจ๊เอ๋เนี่ยไปเคลียร์ยังไง
รู้สึกจะยอด 18,000 เขาเป็นหนี้มึงเท่าไหร่เขาเอามึงไปเท่าไหร่เขาเอามึงไปเท่าไหร่มันรู้สึกจะ3 เจ้ารู้สึก เขาเอาของมึงไปเท่าไหร่ ตอนนั้นก็เกือบมีเรื่องกันนะเขาเป็นผู้ชายไงเราเป็นผู้หญิงเนาะ เขาก็อยากได้เงินดอกของเขาอะตลอดตลอด แต่เราอะสงสารมันแล้วสงสารนี่ละ ขายของไม่ได้แล้วหอบลูกอีละอ่ะเราก็ มึงไปเรียกมาไปเรียกมา ไอคนนี้ 4,000 คนนี้ 5,000 คนนู้น 7,000แต่มันน่ะจ่ายมาเยอะแยะ จ่ายมาเยอะแล้ว พอจ่ายมาเยอะแล้วเราก็เลยบอกว่า เจ๊จ่ายเงินก้อนเจ๊เคลียร์ให้จบและห้ามให้มันอีกและจะต้องไม่มาเก็บมันต้องไม่มากดดันจบกันเลยจบกันเลยนะเจ๊พูดแบบนี้จบกันเลยนะ มันก็ไอคนดีก็มีมันก็บอกครับเจ๊ขอบคุณครับ อย่างเงี้ยไอบางคนไม่พอใจมันก็มีแต่เราก็ช่างมันนะกูทำไปแล้วไม่สนใจ ก็เลยบอกว่าทำเจ๊เจ๊น่ะช่วยเจ๊น่ะช่วย มีคนหนึ่ง คนหนึ่งเขา วันละ700หรือเท่าไหร่ไม่รู้ส่งมา เป็นร้อยวันละเงิน 20,000 อ่ะ เจ๊ก็ไปปิดให้เพราะอีนี่มันทำเอง แต่ว่าการที่เราไปปิดให้ไม่ใช่ว่าจะช่วยได้ทุกคนเจ๊จะเอาเงินไหนมาช่วยได้ทุกคนเงินเดือนผัวออกก็ขอลูกออกก็ขอลูกเขยก็ให้ ลูกสาวก็ให้อย่างนี้ มันดีตรงมีลูกเยอะ
เพราะฉะนั้นก็มาบอกว่าเจ๊เอ๋เป็นเจ้าหนี้ที่มีคุณธรรมนะ
ถ้าเราพูดไปก็จะว่าอีนี่มึงก็ หาหมามันขี้เราก็ต้องยกหางตัวเองใช่ไหม ใครจะยกให้มันถ้าไม่ยกให้เองมันก็เปื้อนตูดมันตั้งงั้น แต่เราจะบอกว่านี่คือหลักความเป็นจริงนี่คือเรื่องจริงนี่ชีวิตจริงนี่คือเรื่องจริงไม่ได้บอกว่าตัวเองดีแต่จะบอกว่า เจ้าหนี้ทุกคนฟังนะ เราไม่รู้หรอก ถ้ามันได้พอสุด แล้ว อะไรพอได้ก็พอ อะไรเบาจบได้ก็จบแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยยังนู่นนี่นั่นอ่ะก็ค่อยๆคุยกัน อีลูกนี่ฟังกู เวลาที่มึงเดือดร้อนลำบากมาค่อยมึง เขา กูเอาละกันกูนี่นะไม่คนพ่อคนแม่ปู่ย่าตายายพระลูกฝ่ายใดของมึงเลยแต่มึงก็มาหากูกูช่วยมึงเพราะฉะนั้นมึงอย่าทำร้าย มึงอย่าทำร้ายคนที่เขามีน้ำใจช่วยเหลือมึง นะ เจ้าหนี้อ่ะเขาไม่ได้โง่ขนาดนั้น เขารู้แต่เพียงแต่ว่า ถ้าเขาเหี้ย เขาก็ไม่ช่วยมึงหรอก ถ้าเขาเหี้ยเขาก็ไม่หรอกจริงไหม เขาไม่ช่วยมึงหรอกเพราะมึงไม่ใช่เป็นญาติฝ่ายไหนเขาเลย
อ่ะทีนี้ผมสรุปจากที่ฟังจากเจ๊เอ๋มาที่โครงการแก้หนี้นอกระบบที่ทำมา ไอ้ปัญหา ไอ้หนี้ที่ ลูกหนี้เขาไม่มีปัญญาจ่ายจริงๆ ถึงเวลาเจ้าหนี้อยากให้เคลียร์ ก็แก้ไม่ได้หรอกเพราะ เอามาแล้วยังไงลูกหนี้ก็ไม่มีถูกไหม
ค่ะ
แล้วเจ้าหนี้ที่ดีเขาก็ต้องการแค่เงินต้นให้ครบรัฐบาลมาค้ำประกันให้สิ
ลูกหนี้ก็ไม่มี อืม
อันนี้ก็ทำไม่ได้ถูกไหม
อืม
ส่วนไอ้ลูกหนี้ไอ้เจ้าหนี้ที่เลวร้ายประมาณว่าคิดดอกโหด
อืม
ท่วมต้นท่วมดอกแล้วก็ยังเก็บต่อเนื่องอันนี้เจ๊เอ๋กำลังสบประมาทรัฐบาลนะว่าไม่มีปัญญาจะไปเอาผิดเขาจริงๆนี่กำลังสบประมาทเขานะ
ไม่ไหว จัดการ ทำไม่ได้ ทำให้ได้ทำให้ได้ทำให้ได้ทำเถอะ